เราเจอแฟนคลับคนแรกแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Terng Grapher เช่นเคยนะครับผมตอนนี้ จะบอกว่าเราเจอแฟนคลับคนแรกแล้วนะครับ ที่มาทักทายเรานะครับผมเดี๋ยวขอแนะนำตัวอันนี้แฟนคลับคนแรกนะครับผมชื่ออะไรเอ่ย
น้องเฟรมครับ
ชื่อน้องเปรมครับส่วนคนนี้เป็นลูกชายของ สมาชิกที่เล่นด้วยกันที่สนามนะครับผมชื่ออะไรครับ
น้ำมันครับ
ชื่อแซลมอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาถามกันว่า เวลาใช้เล่นบอร์ดเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างนี่เล่นบอร์ดยี่ห้ออะไรครับ
rare ant ครับ
rare ant แล้วยี่ห้ออะไรฮะ
เพนนีครับ
เพนนีครับผมเป็นไงบ้างครับเล่น rare ant เล่นรู้สึกไง
สนุก
สนุกเหรอโอ้โอเคแล้วเราอะครับเพนนีเป็นไงบ้าง
รู้สึกมันนุ่มนวล
นุ่มนวล นี่เด็กก็ยัง เล่นเก่งเลยนะครับผมแล้วอย่างผมว่า surf มันสามารถทำให้เด็กได้ออกกำลังกายแล้วก็ถอยห่างจากมือถือได้เยอะเลยนะครับนี่เป็นประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งผมว่าเป็น ประโยชน์ที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะฮะ โอเค คราวนี้ ไหนเคยดูช่อง Terng Grapher ปะ หรอชอบคลิปไหน
ชอบคลิปที่ไปแจกลูกคนอื่น
อ๋อชอบคลิปที่แจกรูปคนอื่นตอนวันปีใหม่ก็ไปหาดูได้นะครับผมโอเค
ตอนวันปีใหม่
อันเนี้ย โอเคผมว่าตอนเนี้ยที่สุพรรณ surf กำลังบูมมากเลยผมว่าต่อไปอ่ะใครมาสุพรรณก็มายืมมาจอยกันได้นะฮะพาลูกๆหรือว่าพาน้องๆเพื่อนๆมาจอยกันได้นะครับ ก็กลุ่มสุพรรณบุรีเซิร์ฟสเก็ตยินดีต้อนรับนะครับผมโอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลากันเลยดีไหม เนอะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราลากันเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์ ไลค์ แชร์
Subscribe แล้วก็กด
กดกระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่งกระดิ่งโอเค โอเคครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอเคต่อไปเราก็ขอลากันเลยนะครับบ๊ายบายกล้องเลยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไว้พบกันใหม่